เอาก่อนเรามาถึงแถวๆนี้นะครับ รู้สึกว่าเราจะอ่านอันนี้จบแล้วก็ค้างไว้ตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่านตรงนี้ซ้ำอีกหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เทคโนโลยีอันถัดไปเขาพูดถึง Photocatalytic Oxidation นะครับ ก็คือ การใช้ การทำ oxidation โดยใช้แสงเป็นตัวเร่งนะครับ แสงที่ว่านี้คือ แสง ยู วี นะครับ แล้วก็ โฟตอนนี่คืออนุภาคแสงนะครับ ก็ใช้อนุภาคของแสงเป็นตัวเร่ง แล้วก็ มี catalyst อีกตัวหนึ่ง ที่ใช้ร่วมกันคือไทเทเนียมไดออกไซด์นะครับ ชื่อนี้ สารตัวนี้เนี่ยเจอจะเจอบ่อยๆนะครับ ก็จำจำไว้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นที่รู้กันเลยอะว่าออกไซด์ของ โลหะตัวนี้ไทเทเนียมไดออกไซด์ตัวนี้มีผลในการช่วย ฆ่าเชื้อโรคนะครับ เหมือนกับว่าเขาจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเคลือบพื้นผิว ด้วยละมั้งนะถ้าเป็น อุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับทาง ทางการแพทย์หรืออะไรประมาณนี้กระบวนการฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้นะครับ อม บอกว่าการศึกษาโดยกิลลาดนี่นะครับกิลลาดและคณะ บอกว่า photocatalysis เนี่ย ลด การแพร่เชื้อ คือคือฆ่าไวรัสไข้หวัดใหญ่ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ยังไม่คิดผลของแสง ยู วี นะครับ ทีนี้ถ้าใช้แสง ยู วี เข้ามาช่วยด้วยเนี่ย คือไวรัสวิ่งผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ แบบ single pass คือวิ่งวิ่งผ่านครั้งเดียวก็จบละนะครับ ก็คือกำจัดได้หมดกำจัดได้แบบ completely เลยนะครับ ก็กำจัดได้หมด นี้ไปต่อนะครับ การศึกษาวิจัยนะครับ หลายๆงานเนี่ยแสดงให้เห็นว่าการที่ไปเราไประงับเชื้อไวรัส หรือว่าเราไปฆ่าเชื้อไวรัสด้วย กระบวนการ photocatalysis เนี่ย จะใช้การ เริ่มเริ่มต้นนะหมาย is initiated by นี่คือ initiate มันหมายถึงเริ่มต้นนะครับ ก็คือไอกระบวนการฆ่าเชื้อโดย photocatalysis เนี่ย ก็ เริ่มต้นด้วยการ ด้วยการ absorb มัน คือเหมือนกับใช้ใช้ nanoparticle ของตัว catalyst เนี่ย absorb คือจับจับไอตัวเชื้อไวรัสนะครับ อันนี้ก็เป็นอนุภาคระดับเล็กมากๆนะเป็นอนุภาคระดับนาโนนะครับ nanoparticle พอเอาเข้าใจว่าอันนี้ก็คือที่บอกเมื่อกี้ที่ว่าเป็นไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เป็นตัว catalyst เนี่ย ก็คือจะไปจับเอ่อไปจับไวรัสมาให้ติดกับตัวมันก่อนนะครับ จากนั้นก็โจมตีนะครับ attack นี่ก็คือโจมตีที่ตัวโปรตีน capsid โปรตีน capsid นี่คือคือโปรตีนที่มันห่อหุ้มตัวตัวไวรัสอยู่อะครับ เพราะฉะนั้นก็เวลาตัว catalyst คือไทเทเนียมไดออกไซด์นี่ไปเจอกับกับโปรตีนมันก็คงมีผลอะไรบางอย่างเนาะคงไปทำลายตัวห่อหุ้มตัวนั้นอะไรแบบนี้นะครับการศึกษาอื่นๆนะครับ ก็บอกว่าไอการฆ่าเชื้อหรือการระงับเชื้อไม่ให้มันออกฤทธิ์เนี่ย อันนี้เกิดจาก free hydroxyl radicals อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ผมเดาแบบนี้เดาล้วนๆเลยนะ เดาด้วยภาษาทางเคมีเนี่ยไฮดรอกซิลไฮดรอกไซด์มันน่าจะเกี่ยวข้องกับไฮดรอกไซด์ไฮดรอกไซด์ก็คือตัว โอ เอช อะครับ ไม่รู้ยังจำเคมีได้เปล่าไม่รู้นะ อย่างโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือว่าโซดาไฟอย่างเงี้ยสูตรมันก็เป็น Na ใช่ไหมโซเดียม แล้วก็มี O กับ H ใช่ไหมไอ O กับ H จับกันอ่ะมันจะเป็น มันจะมีขั้วเป็นลบหนึ่งอ่ะมันไปเจอกับโซเดียมที่เป็นบวกหนึ่งมันก็จับกันได้พอดีอะไรเงี้ยเนาะไอตัวไฮดรอกไซด์หรือว่า โอ เอช มันจะเป็นประจุลบอ่ะมันจะเป็นประจุลบหนึ่งมันก็พร้อมจะไปจับ มันก็พร้อมจะไปจับกับธาตุตัวนู้นตัวนี้อะไรแบบนี้มั้งนะผมก็เดาว่าอย่างนี้นะ เพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยการวิจัยอื่นก็บอกว่าไอการที่เชื้อมันถูกระงับอะไรพวกนี้ก็คงไปโดนไอ้นี่แหละ น่าจะโดนไฮดรอกไซด์ที่มันอิสระอยู่คือมันยังไม่จับกับธาตุอะไรเนี่ยไปไปจับตัวพวกไวรัสหรือพวกโปรตีนที่หุ้มไวรัสพวกนี้แทนอะไรแบบนี้นับเดาเดาเอานะครับการศึกษาอีกงานหนึ่งโดยคอสโลวาและคณะนี่นะครับ พบว่าไวรัสอันนี้อะไรสักอย่างนี่นะวัคซีเนียนี่นะไม่รู้อะไรนะครับ มีไวรัสชนิดนี้นะครับ แล้วก็ไวรัสไข้หวัดใหญ่ A นะครับ เอช สาม เอ็น สอง นี่นะ ก็จะถูกระงับหรือทำให้หมดฤทธิ์เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่สัมผัส นาน สามสิบ นาทีนะครับ โอเค อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าจะมีผลที่มันดูดีนะครับ promising นี่ก็คือเหมือนดูดีอะนะคือแบบมี มีแนวโน้มที่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ถึงแม้ผลจะออกมาแล้วมีแนวโน้มที่ดีนะแต่ว่าวิธีนี้ครับ photocatalysis oxidation ตัวนี้ เอ่อเอ๊ะชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ photocatalytic oxidation นะ พี ซี โอ นี่นะ ก็มีแนวโน้มที่จะสร้าง by product คือสร้าง สร้าง ผลผลิตที่เป็นผลผลิตแบบข้างเคียงอ่ะผลผลิตที่ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างอ่ะ by product นะครับ เช่นฟอร์มาลดีไฮด์นะครับ เนื่องจากการที่มัน oxidi oxidize ไม่สมบูรณ์นะครับ ฟอร์มาลดีไฮด์นี่ ชื่อที่เราคุ้นเคยคือฟอร์มาลีนนั่นแหละนะครับฟอร์มาลดีไฮด์ มันไม่ได้ใช้ดองศพอย่างเดียวนะฟอร์มาลดีไฮด์มันก็เป็น มันเป็นหนึ่งในสาร วี โอ ซี ครับ volatile volatile organic matter สารอินทรีย์ระเหยได้นะครับ สารกลุ่ม วี โอ ซี ก็คือสารที่แบบ เราได้กลิ่นเหม็นๆนะเวลาเราดมเวลาเราไปอยู่ใกล้ๆพวก เครื่องหนังหรือว่าไม้อัดอะไรพวกนี้หรือว่าสี ทาบ้านอะไรแบบนี้นะครับ ไอ้กลิ่นพวกนั้นเราเรียกรวมๆว่าเป็น วี โอ ซี หมดนะเป็นสารอินทรีย์ ระเหยง่ายนะครับ volatile organic matter อย่างฟอร์มาฟอร์มาลีนหรือฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ย มันก็จะเป็น เหมือนเป็นสารละลายเป็นตัวทำละลายอะไรในกาวในใน ในกาวที่ใช้ทำไม้อัดเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ผมเคยไปโรงงานเฟอร์นิเจอร์อยู่ที่นึงอ่ะโหกลิ่นฟอร์มาลีนแบบฉุนกึกเลย คือเข้าไปเวลาเราเดินเข้าไป สัมผัสแรกเนี่ย แทบจะอยู่ไม่ไหวเลยแต่ว่าคุณคุณอยู่กับมันสักนาทีสองนาทีนะเดี๋ยวคุณจะเริ่มชินแล้วคุณก็จะอยู่ได้ แล้วก็ ไอ้ที่ว่าแสบตาแสบจมูกเนี่ยก็จะค่อยๆค่อยๆชินกับมัน ซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ดีหรอกนะเพราะว่าอย่างนึกถึงคนงานที่ต้องอยู่ตรงนั้นเป็นแบบหลายๆชั่วโมงอะ แล้วเขารับอย่างนี้เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีอะไรอย่างนี้นะมันก็ ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ ก็เนี่ยครับก็คือบอกว่าเออไอกระบวนการเนี้ย พี ซี โอ เนี่ยมันก็จะสร้าง by product ที่มัน ไม่ต้องการขึ้นมาก็เช่นฟอร์มาลีนนะครับ เอ่อ แล้วก็ บอกว่าเนี่ย แล้วก็ไอประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพ ของกระบวนการของหรือว่าของตัว catalyst เนี่ย ก็มีแนวโน้มที่มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับเนี่ย potential reduction ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับ over time ก็คือ เมื่อเวลา เมื่อใช้มันไปนานๆเมื่อเวลาผ่านไปประสิทธิภาพในการ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของมันก็จะลดลงนะครับ ข้อจำกัดพวกนี้แหละก็ จะต้องเอ่อได้รับการพิสูจน์ซะก่อนนะได้รับการประเมินซะก่อน ก่อนที่จะเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้ อย่างแบบ กว้างขวางเป็นเชิงพาณิชย์อะไรแบบนี้นะครับ อ่าสองย่อหน้านี้ก็จะเป็นอันจบตัว Photo Catalytic Oxidation ใช่ไหม ทีนี้ย่อหน้าถัดไปนี่ดูจั่วหัวก็เป็นเรื่อง ยู วี อีกแล้วนะครับ ทีนี้จะมี ยู วี ซี ที่อยู่ในย่านที่เขาเรียกว่าเป็น far ยู วี ซี ก็เป็น ยู วี ซี ย่านไกล นี่แป๊บนึงนะเหมือนก่อนหน้านี้มันจะมี ยู วี ซี ย่านอื่นใช่ไหมแป๊บนึงนะ มันอยู่ตรงไหนเนาะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอหาก่อน เฮ้ช่วงก่อนหน้านี้มันจะมี ยู วี ซี ที่มันไม่ได้เรียกว่าเป็น far ยู วี ซี อ่ะเดี๋ยว จำได้ไหมเนี่ยมันอยู่บทความนี้ไหม หรือว่ามันอยู่บทความก่อนหน้านี้วะ แป๊บนึงนะ สงสัยจะหาไม่เจอ อ๋อไม่ใช่ ยู วี ซี เป็น เอ็กซเรย์ ใช่ไหมตอนนั้นที่เราเจอเป็นแต่เป็น soft X-ray โอเค แต่ว่าอ่ะอันถัดไปนี่เทคโนโลยีอันถัดไปนี่จะเป็น far ยู วี ซี เข้าใจว่า ในในย่านสเปกตรัมของ ยู วี ซี เนี่ยก็ยังคงแบ่งเป็นย่านย่อยๆอีกอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีย่านที่เรียกว่า far ยู วี ซี นะครับ อันนี้คือ อยู่ในช่วงสองร้อยเจ็ด ถึงสองร้อยยี่สิบสองนาโนเมตรนะครับอันนี้ความยาวคลื่นอยู่ในช่วงนี้นะครับ รังสี ที่อยู่ในย่านนี้ ก็จะถูกดูดซับอย่าง มากอะนะ strongly absorb ก็คือดูดซับ ได้ดีมากอะนะครับ โดยสิ่งเหล่านี้นะครับโดย โดยพวก จุลินทรีย์นะครับ หรือว่าเป็น เป็นวัตถุอินทรีย์ถ้าแปลตรงตัวนะ biological materials เนี่ยก็คือ เป็นวัตถุอินทรีย์นะครับ โอเคก็คือพวกวัตถุอินทรีย์เนี่ยมันดูดซับ ยู วี ซี ในย่านนี้นะครับได้ดีนะครับ แล้วก็ ยู วี ซี ย่านนี้จะไม่เจาะทะลุ outer dead cell layer จะไม่เจาะทะลุ ชั้นของ ชั้น ภายนอกของเซลล์ที่ตายแล้ว อืมไม่เข้าใจฮะ คือถ้ามันยังมีชีวิตอยู่มันจะแอบสอบได้แต่ว่า ถ้ามันไม่มีชีวิต รังสีนี้ก็จะไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกับมันหรือเปล่านะไม่รู้นะไม่แน่ใจ Outer Dead Cell Layer มีชื่อทาง ชีววิทยาด้วย Stratum Corneum อะไรเนี่ยไม่รู้นะอันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ก็ บนบนผิวหนังของมนุษย์นะครับ หรือว่า หรือว่าหนัง หนังตาเหรอ outer tear layer of the eye อืมเขาพยายามจะบอกว่าอะไรนะ คือรังสีอันนี้ ทำร้าย ทำร้ายวัตถุอินทรีย์ ก็คือวัตถุอินทรีย์สามารถดูดซับ ยู วี ซี ในย่านนี้ได้ดีแต่ว่ามันมันจะไม่เจาะทะลุ ผนังเซลล์ที่ตายแล้วบนผิวหนังของมนุษย์ แล้วก็ รวมทั้งหนังตาด้วย ใช่ไหมเพราะคือเขาพยายามพูดเพื่อให้รู้สึกว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อ ผิวหนังมนุษย์หรือเปล่าไม่รู้นะ เ เนื่องจาก ฟา ยู วี ซี เนี่ย สามารถเจาะทะลุ ได้แค่ ไม่กี่ ไมครอนนะครับไม่กี่ไมโครมิเตอร์เท่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่สามารถ ทะลุเข้าไปถึง เซลล์ที่มีชีวิตภายในร่างกายมนุษย์ได้นะครับในในผิวหนังหรือว่าในในดวงตาได้อ๋อโอเคก็คือ ประโยคนี้ขยายความเมื่อกี้นะครับคือมันเจาะได้ระดับไมครอนเองอ่ะ เพราะฉะนั้น ผิวหนังเราเนี่ยผิวหนังชั้นนอกสุดนี่มัน ถ้าจำไม่ผิดนะผิวหนังชั้นนอกสุด มันจะเหมือนเป็น เป็นหนังที่ที่เป็น dead cell ที่ว่านี่แหละเป็นแบบอาจจะเป็นเซลล์ที่ตายแล้วแล้วมันก็จะค่อยๆหลุดออกไปเรื่อยๆถูกไหม ที่ว่าเวลาเราขัด ขี้ไคลกันทุกวันอ่ะไอ้นั่นอ่ะคือการขัดเซลล์ผิวหนังชั้นนอกออกไปใช่ป่ะ แล้วก็ หรืออย่างพวกครีม ขัดผิวให้ขาวอ่ะจริงๆมันก็ไม่ได้ขัดผิวให้ขาวหรอกนะมันเป็นการขัดเพื่อลอกเอา ผิวหนังชั้นนอกออกแล้วก็ ให้ผิวหนังชั้นในที่มันยัง มันยังเรียกว่าอะไรมันยังไม่ไม่ถึงอายุมันอะ ออกมากลายเป็นผิวหนังชั้นนอกแทนเพราะเราเล่นขัดเอาข้างนอกออกไปหมด เพราะนั้นในผิวหนังชั้นในในลงไปที่มันสีมันเข้มน้อยกว่ามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราดูขาวขึ้นอะแต่ว่าจริงๆมันคือการเอา ผิวหนังชั้นที่ยังไม่พร้อมจะเผชิญโลกอะออกมาเจอโลกซะก่อน ก็ จริงๆก็อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าขัดผิวมากๆแล้วไปสัมผัส ยู วี ซี ที่มันทะลุถึง ถึงเซลล์ได้ก็อาจจะ ทำให้เป็นมะเร็งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ยู วี เนี่ยนะครับ แต่ว่าหรืออย่างหนังแบบเปลือกตาเราเนี่ยเปลือกตาเราเนี่ย จริงๆมันบางแบบบางนิดเดียวเองนะ ก็ เอ่ออันนี้ยังเจาะทะลุไม่ผ่านเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอันตรายนะครับ อย่างไรก็ตามอ้าวกำลังกำลังบอกว่าไม่อันตรายนี่เขาก็ขึ้น อย่างไรก็ตามมาเลย เอ่อเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับแสงอันนี้เนี่ยนะก็ยัง เอ่อสามารถ inactivate ก็คือไประงับ พวกแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะครับ ด้วยประสิทธิภาพเทียบเทียบเท่ากับ ยู วี ซี เอ่อ ยู วี ซี ที่ ความยาวคลื่น เอ่อสองร้อยห้าสิบสี่นาโนเมตร เนื่องจากว่า เนื่องจากว่า ไวรัสมันมีขนาดเซลล์ที่เล็ก กว่า มากๆนะครับ เอ่ออันนี้อ่านไม่ค่อยเข้าใจ เอ่อ โบนาโน และคณะอันนี้พบว่า โดสต่ำๆนะครับระดับนี้ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิจูล ต่อ ตารางเซนนะครับ บอกว่าโดสต่ำๆของ ของรังสี ยู วี ที่ที่สองร้อยยี่สิบสองนาโนเมตรเนี่ย สามารถ ยับยั้ง โคโรนาไวรัส ที่เป็น airborne เนี่ยได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อืมโอเคเดี๋ยววันนี้เราอ่านถึงตรงนี้ดีกว่านะหมดหัวข้อพอดี เหลือสองย่อหน้า เวลช์และคณะก็พบว่าที่ ความเข้มขนาดนี้ สอง มิลลิจูลต่อตารางเซนนะครับของแสง ยู วี ที่ สองร้อยสองสิบสอง นาโนเมตรเนี่ยสามารถ ยับยั้ง เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ เอช วัน เอ็น วัน เนี่ย ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้สูงกว่า ห้า เก้า เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ or more ก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือสูงกว่านะครับ ไวรัสนี้ก็เขาก็อธิบายว่าเป็น aerosolize ด้วยก็คือ ก็เป็น aerosol ด้วยคืออาจจะแบบ เราไอหรือจามออกมาแล้วมันก็เป็นละอองฝอยอะนะครับอันนี้ก็สามารถฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ threshold limit อันนี้ก็คือจุด จุดหักเหอะไรแบบนี้นะครับจุด ผกผันหรือจุดหักเหอะไรแบบนี้นะครับ ค่าที่เป็นจุด ค่าที่เป็นขีดจำกัดของมันอะ threshold limit ของ รังสีที่ความยาวคลื่นสองร้อยสองนาโนเมตรเนี่ย ที่ เรียกว่าเหมือนกับคนทั่วไปสามารถ สามารถ สัมผัสได้นะครับหมายถึงทนได้สัมผัสได้ไม่เป็นอันตรายเนี่ยคือที่ที่เท่านี้นะครับยี่สิบสาม มิลลิจูลต่อตารางเซน คิดที่เวลาสัมผัสแปดชั่วโมงนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็น จะเป็นวิธีบอกระดับที่เป็นอันตรายของพวกมลพิษต่างๆนะครับ คือเวลาเราบอกความเข้มข้นอันนี้บอกความเข้มอ่ะเราจะบอกประกบไปกับเวลาที่ เราสัมผัสมันนะครับ เช่นถ้าเราอยู่ในเวลาน้อยๆหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่าที่เราทนได้ก็จะสูงกว่านี้นะครับแต่อันนี้คือเขาเอาเลขที่ถ้าเราสัมผัสกับ รังสี นี้เป็นเวลาแปดชั่วโมงเนี่ยอันนี้คือค่าสูงสุดที่เราทนได้ไม่เป็นอันตรายนะครับ ซึ่ง เมื่อเราเอาไปประกอบกับข้อมูลที่เขาบอกใช่ไหมความเข้มที่เพียงพอจะฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย มันนิดเดียวเองนะสองหรือว่าไม่ถึงสอง เมื่อเทียบกับ ลิมิตมันคือยี่สิบสาม แล้วแถมยังบอกว่า มันเจาะทะลุได้ไม่กี่ไมครอนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็เจาะทะลุผิวหนังเราไม่ได้ แม้กระทั่งเปลือกตาบางๆก็ยังเจาะทะลุไม่ผ่านเลย เพราะฉะนั้นด้วยความเข้ม ด้วยความสามารถในการทะลุทะลวงที่มันไม่มากเนี่ย ก็แปลว่าการใช้ ฟา ยู วี ซี ก็ ถือว่าปลอดภัยนะครับ อ่านต่อเนาะ based on far อ่าอันนี้ถ้าเกิดดูที่ ค่าที่เป็นขีดจำกัดอันนี้นะครับการสัมผัสอย่างต่อเนื่องนะครับการสัมผัสกับรังสีอย่างต่อเนื่องนี้นะ ก็ สามารถระงับเชื้อไวรัสได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไวรัสที่ airborne เนี่ยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในเวลาเพียงแปดนาทีนะครับ เข้าใจว่าเขาคงคิดที่เลขนี้นะเพราะว่าเขาอ้างถึงอันนี้ ถ้าเกิด ยู วี ซี exposure เนี่ยมันเซตที่ regulatory limit ก็คือ limit ที่ ก็คือข้อจำกัดตามกฎหมาย regulatory limit ก็เข้าใจว่าคงเป็นเลขนี้นะครับ คือถ้าใช้อันนี้นะ ค่าแปดนาทีเนี่ยฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดนาทีฆ่าได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบหกนาทีฆ่าได้ เก้าสิบเก้า ยี่สิบห้านาทีฆ่าได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า แปลว่าเวลาก็นิดเดียวเองนะจะฆ่าได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลา ยี่สิบห้านาที แต่เราทนอันนี้ได้ตั้งแปดชั่วโมงอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็ เออ ก็ก็คือปลอดภัยอ่ะพูดคือเหมือนกับเขาให้หลักฐานว่ามันปลอดภัยนะครับ แล้วก็ เอ่อบอกว่าเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่เหล่านี้เนี่ย เอ่อ ก็มี แนวโน้มที่จะผลิตโอโซนออกมาด้วยนะครับ ซึ่งโอโซนอ่ะเราไม่ต้องการนะเราสัมผัสไม่ได้นะนี่อันตราย ใน ASHRAE Standard หกสิบสองจุดหนึ่ง เนี่ย บอกว่า ไอ้เครื่องฟอกอากาศเนี่ย มันจะต้อง ผลิตโอโซนได้ เข้าใจว่านะนี่มันไม่มีมันไม่มีอธิบายอะไรนะแต่ว่าเขาอธิบายตรงนี้นี่ผมเดาว่าเขาจะบอกว่า เครื่องฟอกอากาศเนี่ยจะต้องผลิตโอโซนออกมาได้ไม่เกินค่าที่มาตรฐานกำหนดนะครับ ซึ่งไอ้มาตรฐานที่ว่าเนี่ยก็คือตัวนี้ ยู แอล สองเก้าเก้าแปด อะไรเนี่ยนะครับ ถ้าแปลตามชื่อมันก็คือขั้นตอนการ การอ้าง ถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอ่ะ สำหรับเครื่องฟอกอากาศ เอ่อสำหรับการปล่อยโอโซนเป็นศูนย์นะครับจากเครื่องฟอกอากาศ เนาะก็มันคงไม่ศูนย์สนิทหรอกแต่เขาคงมีเลขอะไรของเขาอยู่ซึ่งถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดูในมาตรฐานตัวนี้นะครับ โอเคเราตัดตอนตรงนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยว คราวต่อไปจะได้ เริ่มต้นหัวข้อใหม่ตรงนี้พอดีนะครับ หัวข้อใหม่ เขาเขียนว่า disinfectant treatment คือการ บำบัดใช่ไหม treatment นี่คือการบำบัดรักษา disinfectant ก็คือ เข้าใจว่าแปลว่าฆ่าเชื้อนะครับ เนาะอาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นพวกน้ำยาฆ่าเชื้อหรือว่าสารฆ่าเชื้อนะครับ โอเคนี่เราไว้ต่อคราวหน้า